สบายดีพี่น้องวัสดุทุกคนน้องสวัสดีน้องจ้าเก็บน้อยหน่ากันค่ะ ดูสิเนี่ย ดูนี่เนี่ย อันนี้รอยนกก็ไปกินแล้วค่ะข้างบนนะ นกนี่ก็เก่งจังเลยนะ เก่งกว่าเราอีกนะนกอ่ะ เก็บไปบ่มนะคะนี่นะแก่สุกนี่เห็นไหม ตาตีๆเลยค่ะเนี่ย สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เก็บไปบ่มค่ะนี่สุก เก็บไปบ่มนะคะเอา นี่ค่ะ ไม่ได้หรอกนกจะไปกินก่อนค่ะ ขอแต่ให้สุกหน่อยนึงเนี่ยไปกินแล้วนกอ่ะ นี่ค่ะ ลูกสวยๆเลยค่ะ อันนี้สุกไหมเนี่ย เยอะ ข้างบนนะคะ โอ้มันเยอะเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ลูกตีๆเลยค่ะ ตาตีๆเลยค่ะเดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้มีไหม เยอะเลยนะหนู เยอะเลยค่ะข้างบน จะพาไปดู ดกมากค่ะปีนี้สุดยอดเลยค่ะเนี่ย ให้ดูเลย ใส่ทูมาหมายเลขบวก นี่แก่ไหม เดี๋ยวค่อยเอาก็แล้วกัน อันนี้แหละ นี่ยังนี่ก่อนโอ้ยยุงลาย เยอะมากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยเลยนะเยอะแยะเลยเนี่ย ดกมากปีนี้จ้า เก็บค่ะเก็บไปบ่มค่ะรอยนกกินเยอะเลยค่ะหนู ไปดูต้นไหนดีกว่า นี่มันมีน้ำทางน้ำ นี่ค่ะ เก็บไปค่ะนี่ เก็บไปบ่มนะคะ ลูกตาตีไปแล้วค่ะ ตาตีไปแล้วค่ะนี่แก่จัดแล้วค่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็แก่จัดแล้วค่ะ เก็บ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  เก็บไปบ่มไปบ่ม นี่ค่ะลูกอีเอฟเลยค่ะนี่ค่ะ แก่จัดเลยค่ะแบบนี้นะ ทางนี้ก่อน เยอะเลยค่ะให้น้องจาน ดูสิเพียบเลย ยุงนะก็เยอะ ออกข้างนอกดีกว่าไปต้นทางนี้ก่อน โอ้ย สูงเกิน เดี๋ยวก่อนดูนี่ก่อนนะ อันนี้นะน่าจะแก่แล้ว ดูก่อน แก่ไหมแก่แล้ว เดี๋ยวค่อยดูแป๊บหนึ่งนะคะจะให้ดูลูกนี้ค่ะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่ากำปั้นแพรวาอีกนี่นะ จะให้ดูค่ะ มีแต่มดเจาะอยู่เลยนี่ ไม่แตก แก่ยังเลยค่ะ ไม่ค่อยมาเก็บอันนี้นะมดขึ้นนี่แหละ ลูกนี่แหละได้มาดูลูกนี้ก่อนโอ้ย มด ดูว่าลูกดกมาก ดูความเยอะ นี่ค่ะ ดูความเยอะค่ะ ความดกค่ะดกมากเลย ลมพัดวือๆเลย ดูค่ะลูก ดกมากๆค่ะ ปีนี้คนมาซื้อจะไม่ให้มายุ่งวุ่นวายกับต้นเลยค่ะ เพราะอะไรมาเก็บเอาเองหมดเลยพี่น้องเอ๋ย หมดเก็บเอาเองเก็บเอาเก็บเอา นี่ ดกมากค่ะ เดินหาอีกก่อนนะคะ ทิ้งถุงไว้แล้ว ดูเอาเนี่ย ความดกของเขานี่ ความดกนะหนู ต้นนี้เป็นนี่ ดกมากอันนี้นะ ดูนะนี่ให้ดู ความดกของเขาหน่อย ต้นนี้นะดกจริงๆนี่ไงเอาลูกนี้ก็แล้วกัน ลูกนี้แก่ยัง แก่หรือไม่แก่แก่แล้วนี่ ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ ลูกดกมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยังก่อน เข้ามาดูปุ๊บมันจะไม่ดกต้นนี้ดกมากค่ะ ดูนี่ค่ะ ดูนะคะนี่ ดูสิ นี่ นี่แหละ แก่ไหมคะไม่แก่ค่ะ นั่น เต็มต้นเลยนี่อันนี้อีกนะนั่นนี่ ปีนี้เยอะมากค่ะ เดินตามนี่ก่อน เดินมาดูข้างใน จะมีให้เหลือไหม โอ้อันนี้เพียลงพี่น้องเอ้ยพ่อ เพียลงเหรอ ไม่รู้จะกำจัดยังไงนะเพราะเราปลูกตามธรรมชาติค่ะ โน่นนี่ เยอะอยู่นะเยอะมากเลยปีนี้นะ นั่น เดินตามร่องสวนนะเนี่ย ดูสินะ ความมันรกพี่น้องเอ้ยเพื่อ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยค่ะ เสียงยุงก็เยอะ อย่างตามร่องนี่เนี่ย ร่องสวน นี่ ร่องน้ำ มดกัดมือค่อยเนาะ แค่นี้วันนี้ เก็บ แค่นี้ก่อนค่ะ เยอะๆพี่น้องเลย เยอะมากค่ะ ดูกำลังสวยเลยค่ะ ดูสิ ทุกปีเลยค่ะแล้วดูก่อน แก่ไหมดูสิมดนะ มดมาขึ้นแล้วมันก็เป็นลาค่ะพี่น้องจ๋าเป็น มันเชื้อราลงเลยค่ะนี่ เยอะมากเลยค่ะปีนี้สุดยอดเนี่ย นี่มดแดงไฟ ดูสินะ ลูกใหญ่ๆใหญ่เลยนะคะเนี่ย ให้ดู เยอะ ใบก็เยอะปีนี้นะ เดี๋ยวดูข้างล่างดีกว่า นี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ไงไม่เห็น ลูกใหญ่มากอันนี้แหละมันจะแก่ให้ไหมล่ะ แก่ให้ไหมล่ะอันนี้นะ แต่แก่แล้วแก่แล้ว ลูกใหญ่มากเลยอันนี้ กล้องก็ไม่โฟกัสเลยนะ ใต้นี่เยอะแยะเลยนะนั่นเห็นไหม เยอะจริงๆพอมันสุกนี่ไม่ทันเลยนะนกเอาไปกินก่อนเลยค่ะ ดูสิเนี่ยโน่น เยอะมากเลยต้นนี้นะ ไม่ทันนกสักทีหรอกดูแล้วนี่ มีแต่มดมดเยอะ ดูสิลูกมันเยอะโว้ย ดกมากเลยค่ะนี่นี่ นี่ ดกมากเลยต้นนี้นะ ดูสินี่อันนี้แหละ แก่แล้วค่ะ นกก็เลยจะไปซิมก่อนค่ะ ส่วนมากเจ้านกก็เนี่ยไปกินก่อน เก็บไปบ่มค่ะ บ่มไม่กิน ลูกมันแบบ นี่แหละค่ะนี่ค่ะเก็บมาได้หนึ่งรังนะคะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้านี่ ปฏิโทเนาะ